อ๋อเรามีอาการเถียงนิดหน่อยนะบก.ก็ไม่ให้ความร่วมมือนะตอนนี้กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่
ยังมา
เหลี่ยมครับเหลี่ยมหัวหน้าเหลี่ยมประมาณ ขาแข้งของจร7นี่แหละครับ ตอนนี้เชือกกล้วยกำลังจะทำงานนะครับ เหลี่ยมครับเหลี่ยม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  ครับอุปกรณ์เสริมของเราวันนี้ก็มีเชือกกล้วยนะครับสั้นๆนะแล้วก็เชือกขาว นี่อ้าปากนะครับ นี่อ้าปาก
เออนะแม่คล้องแม่คล้องแม่มาเลย
คล้องแม่เชือก
คล้องไหนมันออกมา
เอาเชือกกล้วยแม่
เฮ้ยเอาเชือกกล้วย หัวไปไหน เอาเชือกกล้วย
หัวบอลนั่นแหละ
เอานี่เชือกกล้วย
นี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เชือกกล้วยนะ เอาพกมาเนี่ย
เดี๋ยว
ตามข้อรถนะ
ออกแล้วขึ้นมา
รถระวังรถนะ
ครับเฮ้ย
นี่นะครับ นาทีที่
เอาไปพุ่นไหนไปพุ่นแล้ว
เสียวไส้มากนะครับ เด็กๆนะอายุต่ำกว่า 18 คนได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับถ้าชมอยู่ตอนนี้ นะครับนอกมีการเคลื่อนที่ของไอ้เหลี่ยมนะ ไปแล้วนะความยาวประมาณสัก3 เมตรนะครับ ความยาวนี่ประมาณ3 เมตรนะหัวอยู่ด้านนู้นนะครับแต่ว่าหางยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เอาโบกรถด้วยโบกรถด้วยเลยจะมูดูจะงู นี่นะครับเอาโบกรถเปิดทางให้ทางเร็ว ให้ทางดูนู่นนะ เบรกรถเบรกรถเร็ว ครับตอนนี้ก็จับส่วนหางได้แล้วนะครับ ลำตัวค่อนข้างขนาดใหญ่นะ นี่แต่ว่าส่วนหัวนี่ยังไม่ให้ความร่วมมือนะยัง พะโงกสกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เด็กอายุ ต่ำกว่า 18 นะย่อมให้รับคำแนะนำนะครับจากผู้ปกครองทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงชุลมุนนะครับ นี่เป็นวินาทีในการรวบหัวนะครับรวบหัว แล้วโดนรวบหัวรวบหางจนได้นะครับ และนี่เป็นนาทีการรวบหัวรวบหางนะครับ เรียบร้อยนะครับโดน 20เอาโยนเข้าไปเลยโยนเข้าไปเลย
กระสอบไม่มีนะ
บก1 28ก็1บก1 28ก็1ก็1ก็1 28 20นี้ก็เรียบร้อยนะบ20ด้วยความ โดยละมุนละม่อมเปลี่ยนยอมมอบตัวซะโดยดีตอนนี้กำลังนำตัวส่งป่าสงวน